สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกผักบุ้งจีนในถุงดำกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำผักบุ้งจีนนะคะหนึ่งถุงนำมาแช่ไว้ในน้ำนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ก่อนนำไปปลูกแช่ไว้ในน้ำอุ่นนะคะ หลังจากที่เราแช่ได้แล้วนะคะ หน้าตาเม็ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอวบอุ่มน้ำ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินวัสดุในการปลูกนะคะ ใส่ถุงดำอย่างละครึ่งถุงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยเม็ดผักบุ้งจีนของเรานะคะ ลงไปในถุงดำ การปลูกในถุงดำข้อดีก็คือจะทำให้เขางอกได้เร็วมาก เพียงสามวันต้นของเขาก็จะงอกพ้นถุงดำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผักบุ้งจีนเราก็ซื้อมาถุงละสิบบาทนะคะ ก็ปลูกได้ประมาณห้า สี่ถึงห้าถุงนะคะ แล้วแต่ว่าปริมาณที่เราปลูก เราใส่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ แต่การปลูกผักบุ้งจีนวิธีของแตงโมนี้ก็คือ เน้นการปลูกในน้ำมากกว่าปลูกบนดินนะคะ เพราะว่าเราจะได้ผลผลิตที่งามเร็วนะคะ แล้วก็ต้นของเขาอวบไม่แคะไม่แกนค่ะ หลังจากที่เราโรยเม็ดเสร็จเราก็กลบด้วยดินนะคะ ด้านบนบางๆ เพื่อที่จะให้ความชื้นของเขากลบบริเวณเม็ดทำให้งอกดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความชื้นของเขาสม่ำเสมอ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาตามดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นผักผักบุ้งนะคะ อายุห้าวันค่ะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเมื่ออายุผักบุ้งได้ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นผักบุ้งอ่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแตงโมเลี้ยงแบบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นของเขาก็จะเขียวแบบนี้ แต่เราสามารถนำถอนนำผักบุ้งนี้ไปผัดไปรับประทานได้ แล้วหลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน อีกสองวันนะคะ เราก็จะมาเลี้ยงดูในน้ำกันค่ะ ผักบุ้งจีนจริงๆแล้วสามารถเลี้ยงได้ทั้งในแปลง ในถุง แล้วก็เลี้ยงในน้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นอ่อน จริงๆถามและถามว่าระยะเวลา สี่ห้า วันนี้เราก็สามารถที่จะกินผักบุ้งของเราที่ปลูกได้เลยนะคะ ก็ผัดแบบยอดอ่อนโดยที่เราตัดบริเวณข้อของเขาออก แล้วก็ส่วนข้อด้านล่างก็สามารถเจริญเติบโตได้ก็ตัดได้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นผักบุ้งที่เจริญเติบโตได้เร็วได้ไวทันกินนะคะ อายุ ถ้าเราไม่ต้องการต้นโตมากเราก็สามารถกินได้เลยค่ะ ผักบุ้งก็มีประโยชน์ด้านการบำรุงสายตานะคะ หลังจากนั้นเมื่อผักบุ้งเราอายุเจ็ดวันนะคะ เราก็เอามาปลูกในน้ำดีกว่าค่ะ เพราะว่าการปลูกในน้ำความชื้นสม่ำเสมอ เรา เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย เราสามารถตัดได้ นี่นะคะ ก็นำภาชนะนะคะที่ไม่มีรู
วาง
นำมาใส่น้ำ เทคนิคการใส่น้ำก็คือเราไม่ต้องให้ท่วมต้นนะคะ แต่ท่วมให้บริเวณรูของถุงดำด้านล่าง
อายุเจ็ดวันของเรา
เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน แล้วสามารถตัดได้ทุกวันค่ะ
ที่จริงๆแล้วก็เป็นผักบุ้งที่ชอบน้ำมากๆวิธีการใส่น้ำเราก็จะใส่น้ำซึ่งนะคะ
นี่นะคะ
อันนี้เป็นถาดถาดที่ไม่มีรูนะคะเป็นถาด
ก็เป็นการปลูกผักบุ้งด้วยน้ำคลุกคลิกนะคะ
ส่วนรูไม่เต็มนี่เราก็จะไม่แช่นะคะ
ให้รากของเขาดูดซับความชื้นได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการรดน้ำ
ประมาณสี่หกถุงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผักบุ้งของเขาโตโดยหลังจากเจ็ดวันไปแล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ
ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ
การทำวิธีนี้ก็จะทำให้ผักบุ้งของเรานะคะเจริญงอกงามได้ดี แล้วก็ประหยัดการรดน้ำด้วยต้นของเขาก็จะโต แต่กรณีที่เราเพาะ ข้อดี
นี่นะคะ เมื่ออายุของเขาโตขึ้นโตขึ้นเราก็บำรุงรักษา
ก็คือ
ใส่ด้วย
เราสามารถเพาะ
ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราเราตัดครั้งหนึ่งเราก็ใส่ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ยอดของเขา โตขึ้นแล้วก็มีสารอาหารเพียงพอ แต่เราก็หล่อนด้วยน้ำแบบนี้
ได้น้ำไปเลยนะคะ ถ้า
ในกะละมังก็ได้นะ
น้ำแค่นี้
ในถาด
เติมให้อยู่ในระดับ
ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ไม่เติมให้ถึงที่สูงเพราะว่า
ก็เป็นวิธีการปลูกผักบุ้งแบบไม่ยุ่งยากนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองทรัพยากรน้ำ เราสามารถ แช่ไปในกะละมังหรือในถาดที่มีน้ำรออยู่ เราก็ประหยัดน้ำได้ด้วย แล้วก็บุ้งของเราก็ไม่แห้งเหี่ยวนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลองนำไปปลูกกันนะคะ ผักบุ้งในถุงดำ ใส่ถาดรอน้ำเป็นอะไรที่ประหยัด แล้วก็รสชาติผักบุ้งของเราก็อร่อยด้วย ไม่แคะไม่แกนค่ะ